สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องคนรักรถไฟทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 9 เมษายน 2565 เวลา 11:25 น.นะครับขณะนี้ขบวนรถเร็วที่ 167 ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีกันตังนะครับซึ่งถือเป็นขบวนรถ เร็วสายอันดามัน ที่กลับมาเปิดวิ่งอีกครั้งในรอบ หลายเดือนนะฮะโอ้โหต่อหน้าต่อตาเชียว โอ้โหนำโดยน้าต้อมนะฮะ น้าต้อมเครื่องแคทนะครับ ดีเซล 4143 ก็ถือเป็นการกลับมาเดินอีกครั้งในรอบหลายเดือนนะครับเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่ ยังคงระบาดอยู่นะฮะก็ถือเป็นการลดภารกรรมให้กับขบวนรถสายใต้ทางไกลขบวนอื่นด้วยนะครับ มีรถสัมภาระ2คันตอนหน้านะครับ มีรถชั้น3จำนวน3คันนะครับ มีรถนั่งชั้น2พัดลม1คันนะครับตามด้วยรถนอนพัดลม1คัน ก็ถือเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการเดินทางด้วยรถนอนพัดลมนะฮะก็ยังมี1ขบวนเท่านั้นนะฮะที่ยังเปิดวิ่งอยู่แล้วก็ตามด้วยรถนอนแอร์2คันนะฮะ ล่าช้าไปประมาณชั่วโมงเศษนะครับ สาดโค้งขวาอย่างสวยงามมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางรถไฟสายอันดามันนะครับ